เชิญพระองค์กษัตริย์เกรียงไกร องค์ทรงฤทธิ์กว่าผู้ใด คือพระบิดา ทรงสอนให้ศิษย์ถวายสรรเสริญพระเจ้ามิวาย พระผู้พิชิตมารร้าย พระเจ้าเบื้องฟ้า องค์พระธรรมประทับโลกา เหล่าศิษย์ขอน้อมวันทา คือองค์พระคริสต์ เหล่าศิษย์เฝ้าอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงโปรดปราน สวมทับด้วยพระวิญญาณ เชิญมาสถิต เชิญพระวิญญาณเสด็จมา โลกา ในกาลบัดนี้ พระผู้ทรงครองจิตใจสถิตกับศิษย์ทั้งหลาย ทรงสวมทับข้าเป็นนิจ พระเจ้าฤทธี
เชิญที่ประชุมนั่ง